วันนี้มากินข้าวอยู่ที่นิตยา นิตยาไก่ย่าง เซ็นทรัลพระรามสามครับ มาจะอะไรกินแต่ อาหารเดิมๆ กินเดิมๆ ไม่รู้จะอร่อยเหมือนเดิมป่ะ ข้าวเหนียว มันจะมีข้าวเหนียวดำกับข้าวเหนียวขาวนะ ดู ตำใส่ปูแบบ ปูตัวเบ้อเริ่มเลย แต่ไม่เคยกิน เขาใส่มาเฉยแต่ไม่เคยกินปู ส้มตำ รสแซ่บเหมือนเดิม มาทีไรก็สุดยอด อันนี้เป็นวุ้นเส้นนะครับ ไม่เคยไม่เคยสั่ง มาครั้งนี้ก็ลองดูวุ้นเส้นผัดผัดชะอม อร่อยอร่อย อันนี้ไส้กรอกอีสาน ไม่อยากกินปูอ่ะ <laughs> ปูกลัวปู เอ มาทีไรต้องสั่ง หมูทอดเชียงใหม่ อร่อยแซ่บ กินข้าวกันครับ